เมื่อถึงฤดูกาลที่ดวงอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษของทุกปี เราทั้งหลายต่างรู้ดีว่า นี่คือสัญญาณเข้าสู่ประเพณีแห่งความสุข ประเพณีที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลก ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์ตรงกับวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกปี มีตำนานอันน่าอัศจรรย์กล่าวไว้ ว่าด้วยเรื่องของท้าวกบิลพรหม ที่ยอมตัดเศียรของตนเอง เพื่อรักษาสัจจะวาจา ที่ได้ให้ไว้กับธรรมบาลกุมาร เพราะพ่ายแพ้ในการเดิมพันตอบปัญหา ว่าราศีของมนุษย์อยู่ที่ใด ในเวลาเช้า เที่ยง และค่ำ เศียรของท้าวกบิลพรหมนั้นร้อนแรง หากตกลงพื้น พื้นจะเกิดไฟบรรลัยกัน หากตกลงน้ำ น้ำจะเหือดแห้ง หากโยนสู่อากาศ ฝนจะแห้งแล้ง ด้วยเป็นเช่นนี้ ท้าวกบิลพรหมจึงมอบหน้าที่ให้พระธิดาทั้งเจ็ด นำพามารองรับเศียรของตนเองก่อนตัด และหลังจากนั้นในทุกปี พระธิดาทั้งเจ็ดจะผลัดกันอัญเชิญเศียรของท้าวกบิลพรหมมาเวียนรอบเขาพระสุเมรุ เราเรียกวันนี้กันว่า วันมหาสงกรานต์ และเรียกเหล่าพระธิดาทั้งเจ็ดว่า นางสงกรานต์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันอาทิตย์ พระธิดานามทุงสะเทวี ได้รับหน้าที่เป็นนางสงกรานต์ จากตำราโหราศาสตร์ ทุงสะเทวีจะปรากฏกายพร้อมด้วยอัญมณีแก้วปัทมราช ในพระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือสัง เสด็จนอนมาเหนือครุฑ และในปีนี้ ทองถนิมได้รับเกียรติจากไอคอนสยาม ร่วมสืบสานตำนานนางสงกรานต์ โดยมีคุณหมิวณัชชา รับบทนางทุงสะเทวี สวมเครื่องประดับทับทรวงทองคำ มีอัญมณีเม็ดยอด เป็นทับทิมสีแดงสด ซึ่งก็คือแก้วปัทมราชตามตำนาน ทับทรวงแก้วปัทมราช ถูกรังสรรค์ขึ้นอย่างประณีต และวิจิตรบรรจง ออกแบบลวดลายเป็นลายกระจังใบเทศ อันเป็นแม่ลายสำคัญของศิลปะไทย สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญงอกงามของสรรพชีวิต ประดับอัญมณีเม็ดยอด ด้วยทับทิมสีแดงเลือดนก น้ำหนักทับทิม ยี่สิบแปด กะรัต สัญลักษณ์ของอำนาจ และสง่าบารมี ทับทรวงแก้วปัทมราช มาพร้อมกับสายสร้อยลวดลายดอกพิกุล ตรงปลายสายสร้อย สลักดุลเป็นรูปดอกพุตาน ดอกไม้มงคล ที่สื่อถึงความเจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้ยังมีเครื่องถนิมพิมพาภรณ์ ที่ล้วนแล้วแต่ประดับด้วยแก้วปัทมราช ส่งเสริมให้นางสงกรานต์งดงามยิ่งนัก กรรมวิธีที่ใช้ในการรังสรรค์ เป็นกรรมวิธีแบบโบราณ ผสมผสานไปด้วยหลากหลายเทคนิค ทั้งเทคนิคการสลักดุลแบบช่างทองหลวง เทคนิคการเดินลวดแบบอยุธยา เทคนิคการประดิษฐ์และประกอบไข่ปลา ซึ่งเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นมรดกทางภูมิปัญญา ที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ เฉกเช่นประเพณีสงกรานต์ ที่ถูกรักษาและสืบสานให้ยังคงอยู่ สงกรานต์มิใช่เพียงแค่เทศกาลแห่งความรื่นเริง หากแต่เป็นประเพณีที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันงดงามของคนไทย ทำบุญตักบาตรเพื่อแสดงถึงการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี รดน้ำดำหัว เพื่อแสดงถึงการกตัญญูรู้คุณต่อผู้ใหญ่ การละเล่นรดน้ำ เพื่อแสดงถึงมิตรภาพและไมตรีจิตของคนไทย สิ่งเหล่านี้คือมรดกทางวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ที่ควรสืบสานและส่งเสริม ทองถนิมขอร่วมสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมไทย ให้คงอยู่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยสืบไป ทองถนิม รังสรรค์ผลงานด้วยหัวใจ ธำรงไว้ซึ่งมรดกของแผ่นดิน